สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้จะมาตอบคำถามเพื่อนๆนะครับ eBay ขายอะไรได้บ้าง เอางี้ดีกว่า ขอตอบแบบ eBay ขายอะไรไม่ได้บ้างดีกว่า หยอกเล่นนะครับ ผมจะตอบทั้ง2อย่างเลยทุกคนนะครับ ขอตอบ ที่เพื่อนๆถามก่อนว่า eBay ขายอะไรได้บ้างนะครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับ eBay เนี่ยอะไรที่ไม่ผิดกฎหมายนะฮะขายได้เลย นะครับ คราวนี้ผมจะบอกนะครับว่า อะไรที่มันขายดีบน eBay ดีกว่านะครับ eBay เนี่ยมันมีข้อดี ก็คือเราสามารถเริ่มต้นขาย สินค้าที่ เป็นของที่เรามีก็ได้ นะครับไม่ว่าจะเป็นของเก่าของสะสม ของที่เรามีอยู่แล้วนะครับ ของมือสองพระเครื่อง นะครับหรือบางคนสะสมสแตมป์เก่าบัตรโทรศัพท์เก่า เหรียญโบราณต่างๆนะครับนี่คือข้อดีนะครับคุณไปขายที่อื่นเนี่ยอาจจะขายยาก แต่ถ้าขายที่ eBay สิ่งพวกนี้นะครับมีลูกค้าต้องการอยู่ทั่วโลกเลยที่เป็นนักสะสมนะฮะ เห็นไหมครับว่า eBay ขายอะไรได้บ้างเนี่ยโอ้นะครับเริ่มตั้งแต่ของเก่าของสะสม นะครับของมือสองเสื้อผ้ามือสองที่เราไม่ใช้แล้วของในบ้านที่เราไม่ใช้แล้วขายได้หมดเลยครับ เห็นข้อดีของมันหรือยังฮะ นอกจากจะขายของเก่าของสะสมของมือสองได้แล้วเนี่ยนะครับทุกคน eBay ยังเปิดโอกาสนะครับให้พ่อค้าแม่ค้าหรือคนขายของเนี่ย ขายของใหม่ได้นะครับ ทุกคนจะเข้าใจว่า eBay เนี่ยมันเป็นเว็บไซต์ขายของเก่าใช่ไหมฮะ มันเป็นคุณสมบัติของเขาเลยตั้งแต่แรกแต่จริงๆแล้วนะครับปัจจุบันเนี่ย eBay ก็สามารถขายของใหม่ได้ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าใหม่งานแฮนด์เมด นะครับ ของ สะสมที่เป็นของใหม่ นะครับเสื้อผ้าที่เป็นของใหม่ นะครับเครื่องสำอางอาหารเสริม ของตกแต่งบ้านอุปกรณ์กีฬานะครับอุปกรณ์สัตว์ อุปกรณ์รถยนต์ขายได้หมดเลยครับเห็นไหมครับว่า eBay เนี่ยนะครับหลากหลายมากเลย จริงๆแล้วเพื่อนๆเนี่ย นอกจากอยากจะรู้แล้วว่าอะไรขายได้ ก็อยากจะรู้ด้วยใช่ไหมครับว่าอะไรล่ะที่เขาห้ามขาย สิ่งที่เขาห้ามขายก็ง่ายๆเลยนะครับเหมือนที่ผมพูดตอนต้นก็คือสิ่งที่เป็นคนตรงข้ามครับของผิดกฎหมายหรือของผิดลิขสิทธิ์ นะครับ ของที่เรา มีเซนส์ได้ว่าแหมมันน่าจะ ขายแล้วไม่น่าจะรอดนะของแบบนี้เลี่ยงได้เลี่ยงเลยนะครับแค่นี้ครับเราก็รอดปลอดภัย แล้วก็สามารถทำเงินบน eBay ได้ โดยที่เราไม่ต้องลงทุนก็ได้นะครับ เพราะการที่เราขายของเก่าของสะสมเนี่ยบางทีมันเป็นของที่เรามีอยู่แล้วถูกไหมฮะ นะครับ แล้วทำไมหลายๆคลิปผมถึงแนะนำว่าให้เริ่มต้นจากของที่เรามีอยู่แล้ว หรือของเก่าของสะสม เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพื่อนๆ ก็คือเราสามารถเอาของพวกนี้มาทำเงินก่อนได้ พอเราตั้งตัวได้แล้วเรามีทุนนะครับ เราค่อยไปเริ่มต้นขายของใหม่ เพราะบางทีของใหม่บางทีเราอาจจะต้อง ลงทุนซื้อของใช่ไหมครับ เห็นไหมครับว่าเนี่ยคือข้อดีของ eBay ที่มันสามารถให้เราขายได้ทั้งของเก่าของใหม่ของมือสองของสะสม แล้วถ้าเพื่อนๆนะครับอยากได้ความรู้เพิ่มเติมนะครับอย่าลืมทักไลน์นี้มาขอข้อมูล ความรู้เกี่ยวกับ eBay ฟรีนะครับผมนะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนเลยนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ